เต็มหน้าจอไปครับนินจารอบนี้เต็มหน้าจอเท่าไหร่เท่าไหร่ 32,000โอ้โห เลยโอเคนึกว่าจะเลย ไป รอบที่5เบ็ดที่50นะ ดูซิว่าจะได้อะไรไป ได้ไหมยังได้อยู่ตัวหนึ่ง โอเคได้อีก3ตัว ท่าทางจะลุ่งท่าทางจะลุ่ง โอเค มาอย่างนี้แจ๋ว แจ๋วอีกอย่างนี้แจ๋วแจ๋ว ยังเหลืออีกตั้ง5เหลืออีก5 free spin น่าจะได้2ตัวนั้นนินจา โอ้โหต่อกันอย่างนี้ ตายสิครับนินจาโดนฟันตายเลย ยังเหลือตัวเดียวนะ โอ้โหจบเลย <laughs> นินจาตายห่าหมดเลย มาทำไมตัวเดียว เหลืออยู่2รอบเองไม่ทันแล้วมั้ง นั่นไงไม่ทันแล้วไม่ต้องปาก็ได้ เฮ้ยทันป่ะโอ้ยยังทันอยู่เหรอ โอเคยังทันอยู่แจ๋ว นินจา2ตัวแล้วครับ โย ไป เปิดมาเนี่ยครับจะมีนินจา2ตัว รอบแรกมันจะมีแค่ตัวเดียว ไป กระจายหน่อยเพื่อนกระจายหน่อย แจ๋วดิกระจายไป4ตัวเลย เปิดมาเริ่มดีครับเริ่มดีครับอย่างนี้ ไปกระถายแยกล่าง ได้ไหมโอเคยังได้3ตัวนะ ไปแยกล่างไปเรื่อยๆเพื่อนแจ๋วมากโอ้โหอย่างนี้แจ๋ว กี่ตัวเอ่ย6 12 14ตัว เฮ้ยฮะ <laughs> ไป ลงมาเยอะๆหน่อยเพื่อน เหลืออยู่รอบนึงตอนนี้เต็มหน้าจอแน่นอน ได้ไปที่เท่าไหร่ 7,000 โอ้ สุดยอดนินจา โอ้โหเต็มหน้าจอไปครับนินจารอบนี้เต็มหน้าจอ เท่าไหร่เท่าไหร่ 32,000โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย 32,485